GIFF News.
สวัสดีครับ ผมภูริศสุวรรณสารครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ GIFF News ครับ วันนี้ผมก็ยังคงมีข่าวสารที่ดีจาก Giffarine นะครับ และสาระนะครับ เพิ่มเติมให้แก่ทุกท่านเช่นเคยครับ เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ Giffarine ร่วมงานเสวนาส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เตรียมรับ AEC เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาครับ แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ได้รับเชิญเป็นวิทยากรร่วมเสวนาในงานสัมมนาส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยมีดอกเตอร์วราทัศน์ วงศ์สุรไกร ประธานกรรมการบริหารบริษัทโรงเส้นหมี่ชอเฮงจำกัด คุณโชคบุญกุล กรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัทฟาร์มโชคชัย และคุณวสินทร์บุรี สุภานิชวรพาส ผู้บริหารห้างหุ้นส่วนเท่าหงไทย ร่วมเป็นวิทยากรในงานเสวนาภายใต้หัวข้อที่ชื่อว่า Innovation A New Era of AEC นวัตกรรมนำไทยกล้าท้า AEC โดยในงานนี้นะครับ ได้รับเกียรติจากท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณกิติรัตน์ ณ ระนอง เป็นองค์แสดงปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ AEC โอกาสของธุรกิจไทย ข่าวต่อไปครับ แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์เข้ารับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ ประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการ บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการเทคโนโลยี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ในงานนี้นะครับ มีนายถนอมอินทรกำเนิด อุปนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ให้เกียรติมอบครุยวิทยาฐานะปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ณ สวนอัมพรครับ ครับ ก็หมดเวลาช่วงนี้ของข่าว GIFF News แล้วนะครับ พบกับผมภูริศสุวรรณสารได้ใหม่ในช่วงต่อไป ช่วงนี้สวัสดีครับ
GIFF News.